ทุกคนครับ มาร์ค กูแมน จาก Bloomberg รายงานว่า iPhone สิบเจ็ด Air หรือบางทีอาจจะเรียกว่า iPhone สิบเจ็ด Slim ที่มีข่าวลือหนาหูว่าจะมาในปีหน้า จะบางกว่า iPhone สิบหก Pro ถึง สอง มิลลิเมตร เหลือเพียง หกจุดสองห้า มิลลิเมตร เท่านั้น แต่แหล่งข่าวบอก Bloomberg ว่าสิ่งที่มีผลต่อความบางของรุ่นนี้คือโมเด็ม เมื่อพูดถึงโมเด็มตัวแรกของ Apple เอง ความเร็วดาวน์โหลดสูงสุดที่เขาพัฒนาจะได้แค่ สี่ กิกะบิต per sec เท่านั้น น้อยกว่าของ Qualcomm แม้ในทางปฏิบัติจะไม่ได้ใช้ความเร็วขนาดนั้นก็เถอะ และรายงานยังตั้งข้อสงสัยด้วยว่า iPhone สิบเจ็ด Air ที่บางเฉียบ ขอบคม และด้านข้างแบน จะจับถือสบายมือแค่ไหน และยังไม่รู้เลยว่าจะโปรโมทยังไง
ดูคลิปเต็มคลิกภาพโปรไฟล์ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ